กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะไม่ได้มาอัปเดตข่าวสารนะครับผมแต่ผมนะครับผมจะมาตามล่าโค้ดนะครับผมเป็นชุดที่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับผมก็คือชุดที่ Free Fire ร่วมกับเครื่องดื่มบลูนะครับผมเป็นรส Crazy Cactus นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเอ่อเป็นชุด Blue Obel นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปตามล่ากันเลยนะครับผมก็คือชุดนี้ผมอยากได้มากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตามล่าโค้ดกันเลยครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็ได้เป็นเครื่องดื่มบลูนะครับผมรส Crazy Cactus มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หลายคนอาจจะคุ้นๆนะครับผมคำว่า Cactus เนี่ยคืออะไรนะครับผมก็คือรสกระบองเพชรนั่นเองนะครับผมแปลกปะน้ำดื่มรสกระบองเพชรนะครับผมเนาะเขาบอกว่านะครับผมเป็นบลูเนี่ยเป็นน้ำดื่มวิตามินนะครับผมอร่อยสดชื่นมีประโยชน์นะครับผมก็เดี๋ยวเราวันนี้นะครับผมเราจะมาลองทั้งชิมด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาเติมนะครับผมเติมโค้ดชุดบลูโอเบลให้ดูด้วยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวฝากเปิดฝาหน่อยครับ <laughs> ใช้หน่อยขอใช้หน่อยขอใช้หน่อย thank you เปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาชิมแล้วก็จะมารีวิวรสชาติให้ฟังกันนะครับผมเนาะอืมอืมรสชาติดีนะครับผมรสชาติดีเลยแต่ว่าผมอธิบายไม่ถูกว่ะว่ารสชาติมันแบบออกเป็นยังไงอ่ะต้องไปลองมาซื้อมาชิมกันดูนะครับโอเคครับท่านผู้ชมก็เมื่อกี้นะครับผมผมไปแกะมานะครับผมก็คือรหัสเนี่ยรหัสโค้ดนะครับผมมันจะอยู่หลังฉลากนะครับผมหลังฉลากแบบนี้เลยนะครับผมก็คืออันนี้เป็นฉลากของอ่าขวดนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเป็นอ่าสีเทาๆแบบนี้เลยนะครับผมแหมกล้องไม่โฟกัสเลยนะฮะอ่าเป็นโค้ดแบบนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นโค้ดแบบนี้นะครับผมให้เราเอาไปเติมในเกมเลยนะครับผมก็คือรายละเอียดกิจกรรมนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยสำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้นะครับผมที่พิเศษมากๆเลยสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมก็คือจะมีการแจกสองอ่าสองต่อนะครับผมต่อแรกก็คือทุกรหัสนะครับผมทุกโค้ดเนี่ยจะได้มาเป็นกล่อง Blue Ultimate นะครับผมซึ่งกล่องก็จะเป็นกล่องสีขาวนะครับผมซึ่งกล่องสีขาวเนี่ยจะมีทั้งของ rare แล้วก็ของไม่ rare นะครับผมของเกลือนั่นแหละนะครับผมของ rare ก็คือจะเป็นพวกชิ้นส่วนชุดประมาณนี้นะครับผมสี่ชิ้นเนาะแล้วก็ของไม่ rare จะเป็นพวกตาร่าแล้วก็บัตรต่างๆนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อที่สองนะครับผมต่อที่สองเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อทุกรหัสได้ใต้ฉลากได้สองต่อนะครับผมก็บอกว่าอะไรเนี่ยขออ่านก่อนขออ่านก่อน เติมครบทุกทุกห้ารหัสนะครับผมรับเป็นกล่อง Blue Legendary นะครับผมก็คือกล่อง Blue Legendary นะครับผมจะเป็นกล่องที่ไม่มีของเกลือนะครับผมก็คือจะมีแต่ของพวกนี้เลยนะครับผมสี่อย่างนะครับผมเนาะก็คือสมมุติว่าอ่าถ้าจะเติมไม่คุ้มเลยนะครับผมก็คือสมมุติว่า สำหรับใครที่ดวงแบบดวงกุดจริงๆนะครับผมดวงกุดจริงๆเนี่ยสมมติว่าเติมปุ๊บสี่โค้ดไม่ได้นะครับผมสี่โค้ดสี่ขวดไม่ได้แล้วเนี่ยโค้ดที่ห้าเนี่ยคือคุณได้แน่นอนนะครับผมคุณจะได้เป็นกล่องสีอ่าสีฟ้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็ไอ้กล่องสีน้ำเงินมาด้วยแล้วก็กล่องสีขาวมาด้วยนะครับผมก็คือกล่องสีขาวเนี่ยคุณก็ไปลุ้นเอานะครับผมแล้วก็กล่องสีน้ำเงินเนี่ยคือคุณได้ของแรอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมแต่คุณต้องมารอดูว่าคุณจะเปิดได้อะไรนั่นเองนะครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนเติมโค้ดกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมว่ากี่โค้ดผมถึงจะได้ของถาวรทั้งเซตนั่นเองนะครับผมไปกันเลยครับผมครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังที่จะเข้าไปเติมแล้วนะครับผมขั้นตอนการเติมนะครับผมขั้นตอนการเติมโค้ดก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมกดเข้าที่กิจกรรมนะครับผมแล้วก็กดเข้าที่ประกาศนะครับผม Blue X Free Fire จะอยู่อันแรกเลยนะครับผมเป็นแจกจริงสองต่อไม่รอลุ้นนะครับผมชาร์จ Energy ดื่มเครื่องดื่ม Blue นะครับผม Crazy Cactus ล่าขุมทรัพย์แฟชั่นถาวร Blue o b e l นั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าห้าฉลากการันตีถาวรเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปเติมหน้าเว็บกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมหน้าเว็บเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมันน่าจะสวยอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเพราะผมเคยเห็นช่องอื่นเขาเติมมาอยู่นะ <laughs> แอบแอบซุ่มมานะครับผมแอบซุ่มมาเนาะเข้ามาตอนแรกนะครับผมมันจะมีให้เราล็อกอินนะครับผมอันนี้ผมก็ล็อกอินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเขาก็จะมีให้เราอ่านข้อกำหนดอ่าแล้วก็เงื่อนไขนะครับผมเขาบอกว่าระยะเวลากิจกรรมเนี่ยตั้งแต่วันที่แปดนะครับผมถึงวันที่เก้าตุลาคมนะครับผมก็คือแปดกรกฎาคมถึงเก้าตุลาคมก็อ่าก็คือแบบ ตุลาคมก็คือแบบยาวๆเลยนะครับผมแบบว่า นานอ่ะโคตรนานนะครับผมแต่ว่าคือมันจะมีโปรโมชั่นพิเศษก็อย่างที่เราพูดไปนะครับผมว่าเฉพาะเดือนเดือนนี้เนี่ยนะครับผมจะมีให้อ่าห้ากล่องนะครับผมการันตีถาวรหรือว่าห้ารหัสเนี่ยการันตีถาวรนั่นเองนะครับผมเนาะเขาบอกว่า อะไรเนี่ย เครื่องดื่มนะครับผมเครื่องดื่มมูลค่ายี่สิบห้าบาทนะครับผมก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันแล้วแต่ร้านนะครับผมบางร้านเนี่ยก็ขายยี่สิบบาทนั่นเองนะครับผมเนาะที่ผมไปหาซื้อมาก็จะมีเป็นวัตสันนะครับผมมีเป็นบูธนะครับผมมีเป็นเอ่อ ซี เจ Supermarket อ่า ซี เจ Express นะครับผมซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรล่ะนะครับผมเนาะก็ประมาณนั่นแหละนะครับผมเนาะในนี้ก็อ๋อผมอ่าผมอธิบายผิดนะครับผมในตอนแรกเนาะก็คือกล่องสีขาว Blue Ultimate เนี่ยก็คือจะมีโอกาสนะครับผมไม่ใช่มีแยกเป็นชิ้นนะครับผมก็คือมีโอกาสรุ้นรับนะครับผมชุด Blue o b e l แบบว่าเต็มชุดมูลค่าห้าร้อยบาทเลยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ของเกลือๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะเกลือสุดก็น่าจะเป็นโกสามร้อยนะครับผมมูลค่าสองบาทนะฮะ <laughs> นั่นแหละนะครับผมแล้วก็เมื่อครบห้ารหัสนะครับผมห้าขวดนั่นเองนะครับผมก็จะได้มาเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับผมเป็น Blue Legendary Box นั่นเองนะครับผมภายในกล่องก็จะมีเป็นหน้ากากนะครับผมหน้ากาก Blue Obel นะครับผมเป็นเสื้อ Blue Obel แล้วก็กางเกง Blue Obel แล้วก็รองเท้า Blue Obel นะครับผมมูลค่าก็รวมๆแล้วเนี่ยเอ่อมันมันทำไมมันอ๋อเท่ากันนะครับผมเป็นสาเออหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสองร้อยห้าสิบอ่าห้าร้อยเหมือนกันนะครับผมเนาะห้าร้อยเหมือนกันนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเติมสักสามโค้ดก่อนเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องกดยอมรับเงื่อนไขไปสักก่อนนะครับผมนี่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกรอกโค้ดเป็นโค้ดแรกเลยนะครับผมนะมา โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รหัสแรกกันเลยดีกว่านะครับผมก็รหัสส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะทั้งหมดเลยมั้งน่าจะขึ้นต้นด้วยคำว่า blue นะครับผม B L U E นะครับผมเนาะ blue นะครับ blue อะไรเนี่ยอ่า E F ห้า U นะครับ E F ห้า U <laughs> เหมือนสอบภาษาอังกฤษไหม <laughs> A U นะครับจัดไปหนึ่งกล่องครับผมกรอกโค้ดไป ตอนนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยเขาจะขึ้นมาฝั่งขวานะครับผมก็คือเป็นเอ่อกล่องสีขาวนะครับผมก็คือกล่องสีขาวเนี่ยอย่างที่พูดไปนะครับผมว่าเป็นหนึ่งรหัสหนึ่งโค้ดนะครับผมต่อหนึ่งกล่องนะครับผมแล้วก็สำหรับกล่องสีเอ่อสีน้ำเงินนะครับผมที่เป็นกล่อง Blue Legendary เนี่ยตอนนี้เราก็จะเป็นหนึ่งทับห้าแล้วนะครับผมเป็นหนึ่งทับห้าก็คือเมื่อครบห้าโค้ดเนี่ยคุณจะได้รับมาเป็นตัวกล่อง Blue Legendary ที่มีของที่เป็นชิ้นส่วนนะครับผมชิ้นส่วนแต่ละชิ้นของชุดเนี่ยชุด Blue Obel เนี่ยแบบว่าถาวรเลยไม่มีของเกลือเลยเดี๋ยวเราไปต่อที่รหัสที่สองกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราเปิดอ่าไปเปิดกันทีเดียวเลยนะครับผมเนาะรหัสที่สองนะครับผมจะเป็น Blue อะไรเนี่ย B L U E นะครับ ทุกคนก็เติมไปพร้อมๆกับผมนี่แหละนะครับผมนะ <laughs> ถ้าใครอยากดูตอนเปิดก็จะสามารถเลื่อนไปดูตอนเปิดได้เลยนะครับผมเนาะ ผมก็จะเติมให้ดูด้วยนะครับผมว่ามันเติมได้จริงหรือเปล่านะฮะมา เติมถูกปะวะ <laughs> น่าจะถูกนะฮะจะไปอีกหนึ่งกล่องนะครับผมตอนนี้เป็นสองทับห้าแล้วนะฮะ มา จะไปอีกหนึ่งกล่องครับผมเป็น blue อะไรอีกเนี่ย อะไรนะ blue ป๊าบเข้าไป โอ้อันนี้ยาวท่านผู้ชม M Z P R M หกอ่ามา M Z P R M เนยผิดอัน <laughs> หกนะฮะ มา จะไปเป็นสามในห้าแล้วท่านผู้ชมก็คือเดี๋ยวผมจะมาเติมให้ดูสักเอ่อห้ากล่องละกันนะครับผมว่ามันจะได้รับมาเป็นตัวกล่อง Blue Legendary จริงหรือเปล่านะฮะ แล้วก็อีกอันอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมอันอื่นที่ผมซื้อมาเนี่ยผมจะเติมให้อ่าผมจะเติมหลังไมค์ละกันนะครับผมเนาะเพราะว่าผมกลัวคลิปมันจะนานเกินไปนะครับ ก็อันต่อไปนะครับผมจะเป็นอ่าผมลบคำว่า blue ทิ้งทำไมครับเนี่ยแหม ไม่ฉลาดเลยนะฮะ blue K G T K E W นี่จำไม่ได้พูดอีกทีดิ เค จี ที เค นะครับ อี ดับเบิลยู เออเนี่ยถูกต้องแล้วนะฮะถูกปะวะถูกดิ <laughs> เรียบร้อยนะครับผมนะ อันนี้ก็จะมีแอนิเมชันนะครับผมให้เราดูเวลาแบบหาเกาะหากล่องหากล้องอะไรล่ะ <laughs> ส่องกล้องหากล่องเอออย่างนี้นะครับผมเนาะนี่ก็จะได้มาแล้วนะครับผมเป็นสี่ทับห้าแล้วก็โค้ดที่เราจะมาเติมกันในวันนี้นะครับผมให้ดูเป็นโค้ดสุดท้ายเลยจะเป็น blue นะครับผม ที เจ็ด พี นะฮะอ้าวกดผิดนะฮะ ที เจ็ด พี นะครับ อ่าอะไรเนี่ย ที เจ็ด พี ยู ที อาร์ นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะ อ้าวกดผมกดผิดอะ <laughs> กดไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะคือได้อ่ารหัสที่ห้าเนี่ยจะได้ทั้งกล่องสีขาวแล้วก็กล่องสีน้ำเงินเลยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตัดไปสุ่มกันในเกมดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมนอกรอบก่อนละกันนะครับผมแป๊บหนึ่งครับผมตัดไปในเกมเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลายๆคนเนี่ยเมื่อกี้อาจจะสังเกตแล้วนะครับผมว่าที่ผมเติมไปให้ที่เติมให้ดูห้ารหัสเนี่ยมันไม่ใช่รหัสผมนะครับผมก็คือนี่เป็นข้อเสียของการเล่นหลายรหัสนะครับผมก็เลยคือเอาจริงๆเนี่ยถ้าทุกคนกดแบบผมเนี่ยนะครับผมกดเข้าไปเติมใน Google Chrome เนี่ยมันจะล็อกอ่าเลือกล็อกอินนะครับผมรหัสที่เราล็อกอิน Facebook ของ Google Chrome ไว้นะครับผมเนาะก้อนแหละนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมผมมีเยอะนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับผมก็เติมไปทั้งหมดอ่ายี่สิบนะครับผมยี่สิบกล่องสีขาวก็ได้กล่องสีฟ้ามาอ่าสี่กล่องนะครับผมก็ห้าต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราเปิดเป็นกล่องสีขาวก่อนดีกว่านะครับผมก็คือเราจะลองนะครับผมเผื่อว่าเราจะได้แบบชุดสีแบบชุดแบบเต็มๆมาเลยทีเดียวนะฮะมาโอ้ได้กล่องมานะฮะเปิดสิบไปเลยแล้วกันนะครับ มา มาไม่มานะฮะผมแม่เปิดทีละหนึ่งแล้วกันนะครับผมเผื่อแบบ จะได้ลุ้นๆออกหน่อยนะฮะมา มา ลีลาวะเขาต้องที่เบอร์นี่เนี่ย เรียบร้อยไม่ออกนะฮะก็เปิดทีละห้าไปเลยแล้วกันนะครับผมนะมา ไม่ออกนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดนะครับผมว่ามันจะได้ของถาวรจริงๆหรือเปล่าสำหรับกล่องอ่า Blue Legendary นะครับผมก็ภายในกล่องนี้จะมีของแค่นี้เลยนะครับผมมีเพียงแค่สี่ชิ้นเท่านั้นนะครับผมนะสี่ชิ้นเท่านั้นนะครับผมเป็นชุดเอลสีน้ำเงินหรือว่าชุด Blue Obel นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดทีละกล่องเลยแล้วกันนะครับผมเนาะมา กล่องแรกนะครับผมได้เป็นรองเท้านะครับผมกดใช้ทันที นะครับผมกล่องที่สองเปิดไปครับผม ได้เป็นกางเกงมานะครับผมกดใช้ทันทีไปเลยครับผมกล่องต่อไปจะได้เป็นเสื้อหรือกางเกงครับผมเอ้ยไม่ใช่เสื้อหรือหน้ากากครับผมแหมพูดมั่วไปแล้ว เปิดเป็นได้หน้ากากมานะครับผมแล้วกล่องสุดท้ายนะครับผมจัดไป ได้เป็นเสื้อมานะครับผมก็คือสรุปแล้วนะครับผมยี่สิบโค้ดยังไงคุณก็ได้ครบเซตแน่นอนนะครับผมเพราะว่า มันจะไม่ได้ซ้ำนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะชุดแบบเต็มๆเลยนะครับผมก็ในส่วนของชุดเอลฟ์เนี่ยตอนนี้ก็ยังมีเป็นชุดเอ่อมีเป็นชุดเอลฟ์นะครับผมที่เป็นของคริสต์มาสนะครับผมที่มาเป็นชุดแรกเลยนะครับผมแล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นชุดเซตโลงหลอมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ให้ดูเนาะว่ามันเป็นลักษณะชุดเอลฟ์ประมาณไหนนะครับผมเนาะหลายๆคนอาจจะมีแล้วนะครับผมชุดเซตโลงหลอมก็หน้ากากถือว่าเป็นหน้ากากที่ยอดฮิตอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเนาะก็เป็นเซตนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมเป็นเซตเอ่อชุดอ่าเซตชุดเอลฟ์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า สีนี้ก็ถือว่าแปลกอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็คือผมชอบแบบผมชอบสีหน้ากากของมันมากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นชุดเซตประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับชุด บลูโอเบล นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับผมถึงเก้าตุลาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับผมหรือว่าห้าทุ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็หรือว่าของอ่าจนกว่าของจะหมดนั่นเองนะครับผมก็ต้องรีบๆกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าเอ่อในเฉพาะเดือนนี้เนี่ยจะมีโปรโมชั่นนะครับผมเป็นห้าโค้ดการันตีของ rare ก็คือเป็นกล่องสีน้ำเงินเป็น Blue Legendary นั่นเองนะครับผมเนาะก็ อ่าอย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับผมเป็นกิจกรรมแกะฉลากรับรหัสลุ้นรับไอเทมสุดเทพ Blue X Free Fire Blue เป็นน้ำดื่มนะครับผมน้ำดื่มวิตามินนะครับผมเป็นการแจกหนักไอเทม Free Fire สุดเทพเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมแหมได้ของ rare แถมยังน้ำอร่อยอีกนะครับผมบ๊ายบายจุกรู